สปสช.เขต 6 ระยอง พาสื่อมวลชน ศึกษาดูงานการรับบริจาคอวัยวะของเหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรีที่อำเภอนายายอาม สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช.เขต 6 ระยอง โดยการนำของนายวิสิทธิ์ ยี่สุนทอง ผู้ช่วยผู้อำนวยการสปสช.เขต 6 ระยอง พาสื่อมวลชนทุกแขนงในเขตพื้นที่จำนวน 50 คน เยี่ยมชมผลงานกิจกรรมการรับบริจาคอวัยวะของสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรี ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรี โดยได้รับเกียรติจากนายวิทยาชพานนท์นายอำเภอนายายอามให้การต้อนรับ พาคณะสื่อมวลชนเยี่ยมชมกิจกรรมการรับบริจาคโลหิตและอวัยวะจากผู้มีจิตกุศล ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอนายายอาม เหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรีได้รับรางวัลการบันทึกข้อมูลผู้แสดงความจำนงบริจาคอวัยวะได้มากที่สุดเป็นที่1ใน 8 จังหวัดของภาคตะวันออกในปี 2562 จำนวน 1,800 คนขึ้นไป และติด 1 ใน 10 ระดับประเทศตั้งแต่ปี 2560 ถึง 2563 ภายใต้การบริหารของนายกเหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรีคนปัจจุบัน คือนางสุจิตราศรีนาม ภริยาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี นายวิทูรัตน์ศรีนาม นางสุจิตตาศรีนาม นายกเหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรีกล่าวว่าเหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรีมีบทบาทตามภารกิจที่สภากาชาดไทยกำหนด หนึ่งในภารกิจคือการรับบริจาคดวงตาและอวัยวะจากผู้มีจิตกุศล ผลงานการบริจาคอวัยวะของผู้มีจิตกุศลในจังหวัดจันทบุรีมากที่สุดคือ1ใน 10 ระดับประเทศมา 3 ปีซ้อนตั้งแต่ปี 2560 ถึง 2562 โดยมีเทคนิคในการเชิญชวนให้ผู้มีจิตกุศลบริจาคอวัยวะให้ได้มากขึ้นนั้น ต้องอาศัยการประชาสัมพันธ์ทั้งรายบุคคลและกลุ่ม เช่นกลุ่มนักเรียนนักศึกษา และวิเคราะห์แรงจูงใจและพฤติกรรมเลียนแบบของกลุ่มเป้าหมาย อาจใช้สิ่งเร้าเช่นตุ๊กตาของชำร่วยจูงใจให้กลุ่มเป้าหมายลงทะเบียนบริจาคอวัยวะ การระบุข้อมูลความยินยอมของญาติไว้ล่วงหน้าเป็นต้น ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2562 จนถึงปัจจุบัน มีผลงานรับบริจาคดวงตาแล้ว 745 คน บริจาคอวัยวะ 764 คน คาดว่าจะได้รับบริจาคตามเป้าหมายในปี 2563 เช่นเดียวกัน แต่มีปัญหาอุปสรรคในการเชิญชวนบ้าง ได้แก่ความเชื่อว่าบริจาคดวงตาไปแล้วชาติหน้าจะกลายเป็นคนพิการตาบอดได้เป็นต้น นายวิสิทธิ์ ยี่สุนทองกล่าวว่าสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสนับสนุนให้ประชาชนผู้มีจิตกุศลบริจาคอวัยวะกันให้มาก เนื่องจากมีผู้เจ็บป่วยที่จำเป็นได้รับการปลูกถ่ายอวัยวะเป็นจำนวนมาก อาทิผู้ป่วยไตวายเรื้อรังโรคหัวใจ ตาต้อกระจก อันเป็นการเพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับผู้ป่วยเหล่านี้ สำนักงานกาชาดจังหวัดภายใต้การดูแลของสภากาชาดไทยซึ่งมีวิสัยทัศน์สภากาชาดไทยเป็นองค์กรสาธารณกุศลระดับชาติดำเนินการเพื่อมนุษยธรรมตามหลักการกาชาดสากล เป็นองค์กรที่มีลักษณะเป็นพลวัตและนวัตกรรม มีวิสัยทัศน์ที่ก้าวไปข้างหน้าสู่ความเป็นเลิศ และเป็นไปตามคติทัศน์ของสภากาชาดไทยคือการบรรเทาทุกข์บำรุงสุขบำบัดโรคกำจัดภัยเพื่อประโยชน์สุขและเป็นที่พึ่งของประชาชน ซึ่งมีพันธกิจอยู่ 4 ด้านได้แก่การบริการทางการแพทย์และสุขอนามัย การบรรเทาทุกข์ผู้ประสบภัย การบริการโลหิต การส่งเสริมคุณภาพชีวิต การดำเนินกิจกรรมยึดหลักกาชาดได้แก่ มนุษยธรรม ความไม่ลำเอียง ความเป็นกลาง ความเป็นอิสระ บริการอาสาสมัคร ความเป็นเอกภาพ และความเป็นสากล ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน